โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อน รับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนี้ชุดจิระยะนะครับผมเพิ่งลงคลิปได้ชุดจิระยะไปเมื่อวานนี้นะครับผมแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยเราได้พูดถึงชุดซาสึเกะนะครับผมที่จะเข้าในเวลาเที่ยงคืนแล้วตอนนี้มันก็มาเป็นที่
ใครที่หาเว็บเติมเพชรคุ้มๆแนะนำเว็บ Nookerzone เลยบางวันมีเพชรลด1,000เพชรเหลือ 99 บาทด้วยและยังมีราคาพิเศษอื่นๆ หรือจะเป็นบริการซื้อขายรหัส Free Fire บางวันมี ID หมวก F 99 บาทจดทะเบียนถูกต้องไม่โกงแน่นอนลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับหรือใครจะขายก็สามารถทักไปขายในเพจได้เลย
เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี้ก็มาเป็น รังผึ้งตามที่เราบอกไว้เลยนะครับผมก็มาเป็นพร้อมกับตัวกลอซ่าด้วยนะครับผมแล้วก็คัตคุซานางิเนี่ยผมได้บอกไปแล้วนะครับผมว่ามันจะมาวันไหนแล้วก็มาแบบไหนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าตู้นี้เนี่ยบางคนเนี่ยออกง่ายมากๆเลยนะครับผมบางคนไม่เสียซัก diamond เลยก็มีนะครับบางคนแบบกด10บวก1ครั้งแรกออกเลยก็มีนะครับผมตู้นี้ไม่ค่อยเกลือสักเท่าไหร่สำหรับส่วนมากนะครับแต่ส่วนน้อยที่เกลือก็มีนะครับผมบางคนหมดสักประมาณ2000บวกบวก diamond เลยนั่นเองนะครับผมแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้ไป1200 diamond นะครับผมก็ถือว่ายังแบบว่ากลางๆนะครับผมไม่ได้แบบเกลืออะไรมากนั่นเองเนาะกด10บวก1มันจะออกอยู่สักประมาณ 15-20 โทเค็นกว่าๆประมาณนี้นะครับผมโดยแบบเฉลี่ยนั่นเองเนาะนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยออกกอซ่าเลยก็มีนะครับผมเมื่อกี้ผมออกโทเค็น100นะครับผมมันก็เลยแบบว่า ได้ไวนั่นเองนะครับผมนี่บางคนก็ ถ้าไม่ออก100แบบผมก็น่าจะนานอยู่นะครับผมกว่าจะได้นั่นเองเนาะโทเค็น100เนี่ยก็ออกกันเยอะอยู่นะครับผมหลายคนอยู่เนาะผมก็จัดไปเลยนะครับผมแค่ซาสึเกะเนี่ยโดนไป1200นะครับผมไม่ได้เกลือนะสำหรับผมนะครับแล้วก็เมื่อผมได้ท่าซาสึเกะแล้วเนี่ยเมื่อวานผมได้ท่าได้ชุดนะครับผมได้ชุดจิระยะนะครับผมแล้วก็เมื่อคืนนี้ผมได้ชุดซาสึเกะนะครับผมพูดอะไรผิดขออภัยด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่หายไม่สบายนะครับผมสมองมันแบบมึนๆนิดนึงนะแต่พยายามเรียบเรียงอยู่นะครับแต่ว่ากลอซ่าถ้าผมจะเอาเพิ่มเนี่ยก็น่าจะหมดอีกประมาณหนึ่งนะครับ129โทเค็นนั่นเองเนาะนะครับแล้วก็นี่แหละเลยนะครับผมได้คาถาอัญเชิญกามะบุญตะมาแล้วนะครับผมตั้งแต่เมื่อคืนเนาะก็ได้เป็นท่าอัญเชิญแบบนี้เลยนะครับผมเป็นท่ามหึมาท่าแรกของ Free Fire นะครับผมซึ่งท่ามหึมาเนี่ย มันจะมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับผมก็คือท่าตัวนี้จะเป็นท่าไม่ได้อยู่ในวงล้อท่านะครับผมปุ่มกดมันเนี่ยจะอยู่แยกกันนะครับผมเนี่ยจะอยู่ข้างๆแบบนี้เลยนะครับผมเวลากดมันก็จะเป็นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมข้อจำกัดของมันคือจะสามารถกดได้แค่ในโซนในเกาะรอแล้วก็ตอนบูย่าเท่านั้นนะครับผมจะไม่สามารถกดในเกมหรือหน้าทีมได้นั่นเองนะครับผมในเกาะรอก็จะกดได้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมก็คือจะไม่สามารถกดพร้อมกันได้นะครับผมจะต้องรอคนที่กดเนี่ย cooldown นะครับผมจึงจะสามารถกดอัญเชิญกบของตัวเองได้นะครับผมแต่เงื่อนไขที่จะกดพร้อมกันได้มีเงื่อนไขเดียวก็คือการ Booyah นะครับผมเมื่อ Booyah แล้วมันจะเป็นท่านี้โดยอัตโนมัติเลยถ้าเราใส่ท่าตัวนี้มานั่นเองนะครับผมมันก็อยู่ในช่องท่าทางมหึมานั่นแหละนะครับผมท่าทางมหึมาก็เป็นตัวเอากดเข้าคลังทีไรค้างทุกทีนะครับผมนะเอากดเข้าตัวนี้นะครับผมแล้วก็ท่าอัญเชิญกามบุนตะตัวนี้นะครับผมนี่ท่าแรกนะครับมหึมาท่าแรกก็เป็นท่า collab ซะเลยนะครับผมนะตัวนี้เนาะแล้วก็ยังมีคนถามกันมาอยู่นะครับผมเกี่ยวกับแพ็คคาคาชินะครับผมใครที่ยังเก็บไม่ครบเนี่ยไม่เป็นไรนะครับผมคือบางคนเนี่ย งบน้อยนะครับผมงบน้อยผมแนะนำให้เอาเป็นจิระยะซากุระนะครับซาสึเกะแล้วก็รอคาคาชินะครับในวันที่25นั่นเองนะครับผม25เดือนนี้แหละนะครับอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วว่าตัวนี้จะมาเป็นร้านมืดรอบ2นะครับก็ถือว่าเป็นประวัติการของ Free Fire เลยนะครับผมเพราะว่าไม่เคยมีร้านมืด2รอบในเดือนเดียวนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่า GM ใจดีนะครับผมเป็นร้านมืดคาคาชิอีกรอบหนึ่งนั่นเองในวันที่25นะครับผมนี้อย่างเฟี้ยวนะครับผมเพราะว่านารูโตะเนี่ยมันเป็นหอคอยนะครับผมมันค่อนข้างที่จะหมดเยอะนะครับผมสำหรับชุดนารูโตะนั่นเองเนาะนะครับผมแล้วก็สำหรับกิจกรรมที่จะมานะครับผมในวันที่18แล้วก็19นะครับผม18เนี่ยจะเป็นเจ้าตัว คุซานางินะครับผมคุซานางิก็เดี๋ยวผมใส่ชุดซาสึเกะแล้วก็ถือคุซานางิดีกว่านะครับสักครู่หนึ่งนะ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ใส่ชุดซาสึเกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและนี่ก็จะเป็นคุซานางินะครับที่จะมาในวันที่18 นี้นั่นเองนะครับนี้เวลาถือโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยนะครับ18 นี้ถึง 9 กุมภาพันธ์นะครับผมก็จะมีคุซานางินะครับผมแล้วก็มีท่าวิ่งนินจานะครับผมตัวนี้มาพร้อมกันเลยมาเป็นรังผึ้งนะครับจุ่มฟรีครั้งแรกเหมือนกับเจ้าตัวซาสึเกะเลยนะครับผมลืมบอกนะชุดซาสึเกะเนี่ยมันจะมีกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็นแบบว่าแลกตั๋วจุ่มฟรีนะครับผมก็จะมีแลกได้นะครับผมแลกได้ในวันที่18วันเดียวเท่านั้นนะครับผมใครที่ยังไม่ได้จัดหรือว่ายังแบบยังเหลืออยู่นะครับผมยังเหลือแบบว่าโทเค็นที่แบบขาดอีกนิดนึงนะครับผมก็รอแลกได้เลยในวันที่18 มกราคมนั่นเองนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผมนะแล้วก็คุซานางิอย่างที่บอกไปเนาะว่ามาวันที่18ถึง9กุมภาพันธ์นะครับผมแล้วก็ในวันที่18เนี่ยยังมีโบนัสนะครับผมโบนัสในการเติมรับเพชรด้วยนะครับผมเติมรับเพชรก็จะเป็นแบบว่า ได้เพชรด้วยนะครับผมแล้วก็ได้กล่องจุ่มเพชรด้วยนะครับผมในกล่องเนี่ยก็จะมีสูงสุด 2568 diamond เลยนะครับผมก็น่าจะไม่ค่อยออกหรอกนะครับผมใครที่ดวงแบบโหดวงแบบดีจริงๆนะครับผมถึงจะออกนะครับผมเพชร2568เนาะก็เป็นเติม1เพชรนะครับผมได้บวกมาอีก1เพชร30ได้40นะครับผม40ได้9เอ้ย90ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่1เพชรได้1เพชรนะครับผมแล้วก็40ได้30นะครับผม90ได้40แล้วก็300ได้50 600ได้60นะครับ900ได้70แล้วก็1600นะครับผมได้80เพชรนั่นเองนะครับผมเป็นบวก top up ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มีกล่องจุ่มเพชรให้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ในวันที่19นะครับผมถ้าเปิดตัวนะครับถ้าเปิดตัวจิ้งจอก9หางก็จะมาแล้วนะครับผมนี่ซาสึเกะขี่9หางนะครับผมก็จะเป็นแบบว่า9หางล่างซูซาโนะโอะหรือเปล่านะครับผมนี่ถ้าเปิดตัวจิ้งจอก9หางพิโรธนะครับผมก็จะมาแล้วในตู้8นะครับวันที่19ถึง28มกราคมเลยนั่นเองนะครับผมนี่ใครที่รอท่าเปิดตัวนะครับมาแล้วนะก็เหมือนกับที่เราได้บอกไว้นะครับผมในคลิปที่แล้วก็ประมาณสัก 5-6 วันเนาะก็น่าจะประมาณนี้แหละ 19-20 ประมาณนี้แต่มันมาวันที่ 19นะครับผมยืนยันมาแล้วนั่นเองแล้วก็ในวันที่ 19เนี่ยยังมีโบนัส top up อีกนะครับผมสำหรับการเติม diamond นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมมีน้อยได้มากนะครับผมยิ่งมีเพชรน้อยยิ่งเติมในราคาที่น้อยลงนั่นเองนะครับผมนะก็จะมีขั้นต่ำด้วยนะครับผมขั้นต่ำเป็น79 79 บูทนะครับผมรับ 520 diamond ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ยังถามกันอยู่สำหรับหมัดนะครับผมหมัดก็น่าจะมาช่วงประมาณช่วงคาคาชินั่นแหละนะครับผมไปปลายเดือนเนาะหลังวันที่ 20 ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับบทที่ 2 ของ Free Fire X Naruto นะครับผมก็คือถ้าสังเกตดีๆนะครับผมทุกกิจกรรมเลยเนี่ยมันจะมีเขียนทางด้านล่างนะครับผมว่าการจู่โจมของเก้าหางบทที่1นะครับผมมีบทที่ 1 มันก็ต้องมีบทที่2นะครับผมแล้วก็มีหลุดวิดีโอจาก Official ออกมาแล้วนะครับผมสำหรับบทที่ 2 นั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมนี่หลายๆคนที่เป็นแฟนนารูโตะเนี่ยผมว่าน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับผมว่ามันเกี่ยวกับอะไรเป็นนกอีกานะครับผมแล้วก็มีสีแดงๆดำๆนะครับมีเนตรวงแหวนนะครับผมนะออกมาแบบนี้ด้วยนะครับผมก็คือเอาจริงๆเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผมว่ามันจะมีชุดอะไรมาบ้างนะครับผมแต่ถ้าสังเกตจากในวิดีโอชัวร์ๆเลยเนี่ยก็น่าจะมีเป็นอิทาจินะครับผมอิทาจิอุจิฮะอิทาจิก็เป็นพี่ของซาสึเกะนั่นเองนะครับผมก็น่าจะมีชุดอิทาจิมาด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้คือเป็นการ เป็นข่าวลือมานะครับผมอันนี้เป็นข่าวลือมาว่าจะมีชุดอื่นๆเนี่ยมาด้วยนะครับอันนี้เป็นข่าวลือนะย้ำนะที่ไม่ใช่อิทาจินะครับผมก็จะมีเป็นมาดาระนะครับผมมาดาระอันนี้เป็นข่าวลือนะครับต้องบอกก่อนนะครับที่หลายๆคนอยากให้แบบว่ามาดาระมาแสงอุษามาอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็อาจจะมีมินาโตะด้วยนะครับผมก็คือเป็นคุณพ่อนะครับผมของนารูโตะหรือว่าโฮคาเงะรุ่นที่4นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวมาดาระเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า ตัวแบบว่าตัวแบบตัวร้ายตัวหลักเลยนะครับผมแบบว่าโหเก่งแบบเก่งจัดๆเลยนะแต่สุดท้ายก็มีเหนือกว่ามาดาระอยู่นะครับแต่ว่าไม่ spoil แล้วกันนะครับไปดูกันเอาเองเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมในส่วนของคลิปนี้นะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู ไม่สบายขอโทษครับ